สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft นะโอเค เป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แบบอะไรเราก็เพิ่งโหลดเสร็จ อ่านอังกฤษไม่ออก ไปฟังน้องกันเนาะ ก็ ผู้สร้างเป็น YouTube ผู้สร้างน่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะ ก็อ่านเอาเองแล้วกันนะเราอ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูฝั่งนี้กันนะ ก็ ขอไม่ย้อนกลับนะก็ น่าจะสำรวจ แมปหรือว่าอะไร ก็จะไปกันเลยโอ้ สตาร์ทเกมคือเริ่ม ทำไมถนัดปลากลัว เรากลัวเราต้องตายอะ ถ้าจะขึ้นยังไง เรามาเผา เราต้องตายใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องเริ่ม แต่เรามันก็ผ่านยังไงอะ ไม่ตายเลย หรือว่าเราขอเกมโหมดหนึ่งได้ไหม เราขอเล่นแบบไม่มีชีวิตนะ เพราะว่าถ้ามีชีวิตเราจะพันนันแรกไม่ได้ อันนี้ต้องปรับเป็น easy โอเค เริ่มกันเลย เราไปไง ได้เลย ทำได้ไหม ปรับให้ตายก่อน ก็เกมโหมดหนึ่ง เฮ้ยไม่มีชีวิต ก็เดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลย ก็ผ่านลงสะพานแล้วว่าลงสะพานง่ายกว่า เราไม่รู้ว่าลงอ้าว ไม่ได้เปลี่ยนไง เราว่าเราเปลี่ยนแล้วนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ อะไร ไม่ใช่ มันคืออะไรกันนะ ทักทางแล้วว่า ตักว่า ตายก่อนนะ คือเราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน มันคืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นกันเหรอ คือแบบมันไปเยอะมากเลยนะ แต่เราขอแบบโกงหน่อยเพราะเราเล่นไม่ผ่านสักที เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะผ่านไปได้ไง ต้องทะลุลาวาไปไง โอเคมาปากัวกัน ก็จะมาปากัวกันนะ มีแค่นี้เหรอ คือลาวามันมีแค่นั้นนะ อ๋อลืมกดกระโดด อยากบอกนะ เราไม่ชอบกระโดดอะกระโดดอะ และไอ้กระโดดหลอกไฟอะไรเนี่ย ขี้เกียจกระโดด เราไม่ถนัดอะ อยากเล่นแบบตามหาปุ่มมากเลย แต่ไอ้ที่เราลงไปตอนนั้นก็ไม่ไหวนะ พอ เบาๆหน่อย